โยมข้างหลังมาจากไหน อ๋อ วัดจันจันดี นอกจากทีมวัดอัมพวันแล้วมีใครไม่เคยไหมใครไม่เคยมาไม่มี เก่าๆทั้งนั้นเลย หัด พุทโธหัดหายใจป่ะ หัดแบบไหน วัดอัมพวันน่ะ หัดพุทโธเนาะ หรือทำอานาปานสติด้วย หลวงพ่อเริ่มต้นก็หัดพุทโธหัดหายใจนะ หลวงพ่อเรียนเบื้องต้นเลยเรียนจากท่านพ่อลีวัดอโศการาม เมื่อปี 02 เสร็จแล้วก็ฝึกลมหายใจอยู่ 22 ปีฝึกทำสมถะ 22 ปี ยังขึ้นวิปัสสนาไม่เป็นนะ ได้แต่ทำความสงบ สงบไปวันนี้สงบ พรุ่งนี้ฟุ้งซ่าน วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้งเดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้งสงบแล้วก็เที่ยว ออกข้างนอกรู้เห็นอะไรต่ออะไร ไม่รู้ทางที่จะไปต่อ จนอายุ 29 นะปี 2525 ไปเจอหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตตัวเอง นี่มันถูกกับจริต ถูกกับจริต เลยมาหัดดูจิตดูใจ การปฏิบัติก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้น ทีแรกก็ยาก ใหม่ๆก็รู้สึกยาก หาจิตไม่เจอ แต่ตามรู้ตามดูคอยรู้คอยสังเกตเรื่อยๆไปนะในที่สุดเราก็เจอจิต เรามีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูได้ อันนี้ไปหาครูบาอาจารย์องค์ไหนองค์ไหนนะท่านก็ไม่ว่าอะไรละท่านว่าใช้ได้ละ ภาวนาจนมาเข้ามาถึงจิตถึงใจให้ได้จริงๆก็เข้าถึงธรรมะได้ ฝึกตอนเป็นฆราวาสนะฝึกเป็นฆราวาสเหมือนพวกเรานี่แหละ ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยนะธรรมะไม่ใช่ของพระ เป็นฆราวาสก็ทำได้ถ้าทำถูกนะ ถ้าทำไม่ถูกก็ทำไม่ได้ทั้งพระทั้งโยมทำไม่ถูกก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ ธรรมะไม่มีพระไม่มีโยมหรอก ธรรมะเป็นของกลางๆไม่มีของผู้หญิงผู้ชายอะไรหรอก ครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ หลวงพ่อไปเรียนด้วยหลายองค์ หลวงปู่ดูลหลวงปู่เทศหลวงปู่สิมอะไรนะนี่รุ่นโตๆอาจารย์มหาบัวก็เคยเรียนกับท่านเหมือนกันแต่น้อยหน่อย สมัยเข้าวัดนะท่านยังเป็นพระหนุ่มๆนะ <laughs> หรือท่านอายุยังไม่เยอะ อายุ50กว่า สมัยโน้น50กว่าถือว่าเป็นพระหนุ่มๆครูบาอาจารย์ทุกองค์จะสอนเหมือนกัน ให้มีสตินะมีสติสำคัญมากมีสติรู้กายรู้ใจลงเป็นปัจจุบัน การปฏิบัติเนี่ยอย่าให้เกินกายเกินใจออกไปให้มาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจตัวเองมากเข้ามากเข้านะ ให้เห็นความจริงของกายของใจให้ได้ ไม่ใช่ทำแค่ความสงบนะ ทำแค่ความสงบก็ได้แต่ความสงบ ไม่เกิดปัญญา เราทำความสงบเนี่ยเพื่อให้ใจมีกำลัง ได้พักผ่อนจิตใจตั้งมั่นมีกำลัง พอจิตใจเรามีกำลังแล้วเนี่ยให้ออกมารู้กายออกมารู้ใจตัวเองให้ได้ กายกับใจนี่แหละเป็นสนามรบของนักปฏิบัติ เบื้องต้นเลยพอใจเราสงบแล้วนะ พอถอยออกจากความสงบเนี่ยให้รู้ลงไปที่กายนี้ตั้งแต่ผมเลย ตั้งแต่ผมจนถึงพื้นเท้านะไล่ขึ้นไล่ลงอยู่ในกายนี่แหละ ดูให้เห็นเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะ นี่พอรู้กายรู้กายไปแล้วระวังอันหนึ่ง ใจชอบถลำ อย่างเบอร์19เนี่ย เบอร์19ใจกำลังถลำลงไปแล้วนะ ใจมันเลื่อนไปเคลื่อนไปใจไม่ตั้งมั่นใจเคลื่อนลงไป ใจต้องตั้งมั่นนะต้องมีกำลังตั้งมั่นทรงตัวเด่นเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ไม่ใช่ผู้ถลำลงไป ไม่ใช่ถลำลงไปในกายถลำลงไปในใจ ให้ใจของเราเป็นแค่คนดูดูกายดูใจ อย่างใจเราเกิดความงงความสงสัยขึ้นมาอย่างเงี้ย ขณะนี้ความสงสัยเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันว่ากำลังสงสัยอยู่หัดอย่างนี้นะ ส่วนร่างกายเราก็พิจารณาไปเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นความว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน ดังนั้นคิดพิจารณา หมดเวลาพุทโธพิจารณากายแล้วนะเวลาที่เหลือเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญที่สุดเลย ต้องมีสติในชีวิตประจำวันให้ได้ คำสอนของครูบาอาจารย์วัดป่ามีทั้งหมด3ขั้นตอนต้องทำให้ได้นะ ขั้นตอนแรกเลยให้พุทโธให้กำหนดลมหายใจ แล้วแต่ความสะดวกความถนัดพุทโธไปทำลมหายใจไปจนใจเราสงบ ใจเราสงบแล้วอย่าขี้เกียจขี้คลานนะให้ใจออกมาทำงาน เอาใจออกมาทำงานคือมาพิจารณาร่างกายนี้ ไม่งั้นใจจะติดแต่ความสุขความสงบเฉยๆอยู่เฉยโง่ๆนะอย่างนั้นเป็นสมาธิโง่ งั้นสงบแล้วต้องออกมาพิจารณาร่างกายนะให้ใจทำงาน หมดเวลาพุทโธพิจารณากายแล้วเนี่ย ต้องทำขั้นตอนที่3คือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนนี้ละเลยไม่ได้เด็ดขาดนะขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยหัวใจกรรมฐานอยู่ที่การมีสติในชีวิตประจำวัน หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นสอน หลวงพ่อไม่ทันท่านนะ ครูบาอาจารย์บอกต่อมา หลวงปู่มั่นสอนไว้บอกว่า ทำความสงบมากเนิ่นช้านี่ทำความสงบมากจะเนิ่นช้านะเอาแต่สงบลูกเดียวไปไหนไม่รอดหรอกกี่ภพกี่ชาติก็ช้าอยู่นั่นแหละ คิดพิจารณามากฟุ้งซ่าน ดูกายพิจารณากายอย่างเดียวเนี่ยฟุ้งซ่าน งั้นพิจารณาไปพอสมควรแล้วก็ทำความสงบเข้ามาสลับไปสลับมา ท่านบอกว่าทำความสงบมากเนิ่นช้าคิดพิจารณามากฟุ้งซ่าน หัวใจของการปฏิบัติคือการมีสติในชีวิตประจำวัน นะหัวใจอยู่ที่นี่นะ หัวใจอยู่ที่มีสติในชีวิตประจำวันนี้ ต้องมีสติ มีสติร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวคอยรู้สึกให้ดูกายให้ดูใจไปอาจารย์มหาบัวเคยสอนหลวงพ่อ การปฏิบัติไม่มีอะไรมากหรอกอย่างนี้ มีสติรู้กายรู้ใจลงเป็นปัจจุบัน ไม่ใช่นั่งเคลิ้มลูกเดียวนะเคลิ้มลูกเดียวก็ชาติหน้าก็ไปเคลิ้มอีกนะ มันไม่มีปัญญานะ สมถะไม่ได้ทำให้เกิดปัญญานะ ต้องมามีสติรู้กายรู้ใจลงไป ซักฟอกลงมาในกายในใจนี้ จนมันคลายความยึดถือกายยึดถือใจได้ มันหมดความยึดถือกายยึดถือใจได้เมื่อไหร่ก็เป็นพระอรหันต์เมื่อนั้นนะ เบื้องต้นมันจะเห็นกายเห็นใจเป็นของไม่เที่ยงก่อนเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก่อนไม่ใช่ตัวเรา พอเห็นว่ากายกับใจไม่ใช่เราได้พระโสดาบันนะ ต่อมาหมดความยึดถือในร่างกายนี้จะได้พระอนาคามี สุดท้ายจะหมดความยึดถือจิตผู้รู้ ดังนั้นถึงจะจบกิจทางศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนะจนเห็นความจริงของเขากายกับใจไม่ใช่ตัวเราหรอกนี่ได้ขั้นที่หนึ่งแล้ว เอาตัวรอดได้ละเป็นพระโสดาบัน แล้วก็มาดูกายของเราต่อไปเรื่อยๆนะร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึก จะกินจะเดินนะจะนั่งจะนอนจะขับถ่ายนะคอยรู้สึกไปจะอาบน้ำอาบท่าคอยรู้สึกไป ร่างกายนี้มันเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่มันเคลื่อนไหวได้ไม่ใช่ตัวเราหรอกเป็นของที่จิตไปรู้ไปดูมันเข้านี่ต้องดูอย่างนี้นะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนมันเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดูใจของเราอยู่ต่างหาก ใจของเราต้องเป็นผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมา ใจเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะไม่ใช่ผู้ซึมซึมผู้เพ่งเพ่งผู้เผลอเผลอผู้คิดคิดเอานะใช้ไม่ได้หรอก ใจต้องตื่นขึ้นมาให้ได้ใจอย่าหลงอย่าไหลไปตามอารมณ์นะอย่างเบอร์19จิตติดการที่จะน้อมใจให้ไหลๆไปนะ จะน้อมให้นุ่มๆอ่ะ อย่าไปน้อมให้มันผิดธรรมดาอย่าไปแกล้งให้มันนุ่มๆให้รู้อย่างที่มันเป็นมันนุ่มก็รู้นะมันแข็งก็รู้มันเป็นยังไงก็รู้ลงไปตามธรรมดาของมันนั่นแหละ ใจแอบไปคิดแล้วรู้สึกไหม ใจขยับแป๊บไปให้รู้ทันอย่างนี้นะถ้ารู้ไม่ทันไม่ได้กินหรอกนะ ไม่ได้กินหรอกกิเลสเอาไปกินหมดเลยเพราะเวลาเผลอเมื่อไหร่กิเลสเอาไปกินเมื่อนั้นแหละ รู้สึกไหมใจตอนนี้ไม่เหมือนตะกี้ละเบอร์19รู้สึกไหม นี่อะไรที่เรียกว่าใจที่เป็นผู้ตื่นขึ้นมา เนี่ยเป็นผู้คิดอีกแล้วเห็นไหม ไม่ใช่ผู้รู้ กลายเป็นผู้คิด ไม่ต้องเข้าไปหามันนะไม่ต้องตั้งท่าปฏิบัติ นะร่างกายเป็นยังไงรู้เข้าไปเลยจิตใจเป็นยังไงรู้เข้าไปเลยไม่ต้องไปตั้งท่าขึ้นมานะ รู้ไปสบายๆง่ายที่สุดเลยนะ ง่ายที่สุดเลย หลวงพ่อเรียนอยู่ไม่กี่เดือนก็เข้าใจแล้ว คอยรู้สึกอยู่ที่กายนะร่างกายเคลื่อนไหวอย่าเผลอเลยอย่าลืมตัวเองเอาแต่หลงไปคิดเอาคิดเอาคิดเอา วันหนึ่งวันหนึ่งเอาแต่คิดเอาคิดเอานะลืมตัวเอง หรือลืมจิตใจจิตใจของเราดีก็ไม่รู้ชั่วก็ไม่รู้ โลภโกรธหลงก็ไม่รู้นี่ใช้ไม่ได้ ถ้าจิตใจมันเป็นสุขก็ต้องให้รู้นะเป็นทุกข์ก็คอยรู้ไปมันโลภมันโกรธมันหลงก็คอยรู้มันไปเรื่อยๆอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเจริญปัญญานะ ร่างกายเคลื่อนไหวก็คอยรู้สึกไปเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเราเป็นคนดูร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุ เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เป็นดูเข้าไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง ดูกายก็ดูอย่างนี้นะดูให้เห็นเลยไม่ใช่ตัวเราหรอกเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุ มีธาตุไหลเข้าไหลออกหายใจเข้าหายใจออกนะกินอาหารแล้วก็ขับถ่ายนะ ดูกายเป็นก้อนธาตุดูจิตใจก็ดูแต่ว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบังคับก็ไม่ได้นะเป็นอนัตตาดูลงไป เบอร์19หนีไปคิดแล้วเบอร์19ถอยขึ้นมา ถลำลงไปอยู่ในโลกของความคิด เบอร์75เกือบจะใช้ได้ละใกล้จะตื่นแล้ว ทนฟังไว้นะ หนีไปคิดเลย คุณยายสุดจิตสุดใจอะไรยังอยู่ไหม ยังอยู่เนาะแก่มากแล้วสินะ แก่แล้ว หลวงพ่อชาก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดองค์หนึ่งเลย สังเกตให้ดีคำสอนของหลวงพ่อชานะ หนีไม่พ้นเรื่องการดูกายดูใจนี่สุดท้ายมาลงที่ดูใจเรานี่ การดูจิตดูใจเป็นทางที่ลัดสั้นมาก ครูบาอาจารย์สมัยหนุ่มๆบางองค์ก็จะไปเน้นที่กายก่อนนะ พออายุมากขึ้นมากขึ้นมาสอนแต่เรื่องจิตเรื่องใจ สอนเข้าเป้าเลย เพราะว่ากิเลสมันเกิดที่จิตใจนี้ กุศลอกุศลสุขทุกข์เกิดที่จิตใจมรรคผลนิพพานเกิดที่จิตใจ เราคอยมารู้กายรู้ใจนะรู้เข้ามาให้ถึงใจจริงๆกิเลสมันจะเคลือบแฝงเข้ามาในใจเราไม่ได้ถ้ารู้ไม่ทันนะกิเลสมันจะแฝงเข้ามาในใจนะ ใจก็ตกเป็นทาสของกิเลสหาความสุขไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นศัตรูของเราเท่ากับกิเลสเลย มันทำใจเราให้เร่าร้อนขึ้นมาแผดเผานะพุทธเจ้าว่ามันเป็นไฟ ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ โลภขึ้นมารักขึ้นมาก็ทุกข์นะ ทุกข์เพราะความรักโกรธขึ้นมาก็ทุกข์เพราะความโกรธ หลงไปนี่ไม่ค่อยจะรู้ทุกข์หรอกหลงหลงเผลอเผลอเพลินเพลิน อันนี้ดูยาก เบอร์19ทำอะไรใจหลงเข้าไปอีกแล้ว เอาโยมผู้ชายเบอร์73เมื่อกี้นี้ทำอะไร นึกออกไหม ที่หลงไป หลงไปนะมันลืมตัวเอง เนี่ยคอยรู้สึกอยู่ที่ตัวนะหลงไปเบอร์19หนีไปคิดแล้ว หนีไปคิดแล้ว ค่อยๆสังเกตนะสังเกตไป ถ้าเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อพูดนะการปฏิบัติจะเหลือสั้นนิดเดียวเลย แต่ถ้าจะเอาแต่ทำความสงบนะยาว ปู่มั่นก็ว่าแล้วสงบมากเนิ่นช้ายาว ช้ามากนะ ช้าถึงขนาดช้าเป็นหมื่นหมื่นกัปก็ได้นะไปเกิดเป็นพระพรหม ชาววัดอัมพวันก็นั่งดูไปนะนั่งดูไป เอ้าชาว อะไรนะ เสถียรเอาเสถียรธรรมสถานว่ามา อยู่ไหนทำไม
คือคราวที่แล้วที่มามันก็แข็งๆอะค่ะแต่พอมันหลุดออกมาแล้วมันก็เหมือนกับเหมือนนกที่มันเป็นอิสระค่ะแล้วก็
อืม
มันก็มีความสุขมากขึ้นแล้วก็มันก็โชว์ขึ้นมาตอนที่
อืม อืม
เหมือนกับพอนึกได้แต่มันไม่เห็นชัดนะคะ
อืม
มันก็เห็นเป็นก้อนๆมาแล้วก็ไปนะคะ
เรียนดูไปงั้นแหละ ใช้ได้อยู่ ช่วงนี้จิตใช้ได้ หมอตุ๊กนี่สำนักอะไรอีกเนี่ยสำนักนี่หลายสำนักนะวันนี้เยอะแยะ ว่าไง
ก็มีความมัว
มีแล้ว
ที่ขันธ์ทั้งรูปทั้งนามแต่ใจวันนี้มันสว่างกว่าเมื่อวาน
นะกายกับใจ นะรูปกับนามกับจิตใจโคล่านกัน ร่างกายเจ็บป่วยใจก็ไม่เจ็บป่วยนะ กิเลสตัณหาไหลมาไหลไปใจก็อยู่ต่างหาก ก็ดูไปงั้น อ้าวสำนักแปซิฟิก
วันนี้รู้สึก ตัวเอง เผลอสั้นลงนะคะหลวงพ่อแล้วก็รู้สึกตัวได้ถี่ขึ้นนะคะ ก็จะรู้สึก
ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
ทำได้ถูกต้องแล้วใจมันตื่นขึ้นก็ดีขึ้นแล้ว ใจมันซึมหน่อยๆดูออกไหม ว่าไงว่าไง
คือเคยได้คุยกับพี่นิดนึงคือจำได้ว่ามาครั้งแรกๆแล้วหลวงพ่อทักเพ่งกับเผลอเนี่ยถึงได้รู้จักคำว่าตื่นที่ชัดเจนนะคะแต่ช่วงหลังๆเนี่ย สงสัยหลวงพ่อไม่ได้ทัก <laughs> เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตัวเองตื่นชัดเจนหรือเปล่าหรือว่าตื่นยังมีโมหะเคลือบๆอยู่ค่ะ
ขณะนี้รู้สึกตื่นชัดยัง
ตื่น
ยังไม่ชัด ยังตื่นไม่เต็มที่นะ
ค่ะ
ใจเรายังมีอะไรเคลือบแฝงอยู่ดูออกไหม
ค่ะ แล้วก็ ตอนแรกๆที่มาเนี่ยไม่ได้แยกตัวผู้รู้ดูใช่ไหมคะตอนหลังเนี่ยพยายามจะแยกผู้รู้แล้วก็ดูกายดูใจ มันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลังประคองหรือเกร็งไว้หรือเปล่าคะ
ประคองไว้ก็รู้นะเกร็งไว้ก็คอยรู้เอา
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเรารู้คอยรู้ว่าเราประคองอยู่แล้วมันจะหายไหมคะ
ถาอยากให้หายยังไม่หาย
หรือ้ว่า ค่ะ
นะถ้าสักว่ารู้สักว่าเห็นก็หาย
ค่ะแล้วตอนที่แบบเดินหรือนั่งสมาธิเนี่ย ดูเวทนาไปด้วยแล้วก็ดูกายไปด้วยดูจิตไปด้วยไงค่ะขณะที่มันจะเกิดดับเร็วๆใช่ไหมคะ แต่มันเหมือนไปพร้อมๆกันทีนี้พอเราเห็นความคิดแล้วเห็นอกุศลเกิดขึ้นบางครั้งเราเหมือนเราไปเบรกมันใช่ไหมคะ
ให้รู้ทันว่าไปเบรกมัน
อ๋อ
เราไม่ฝึกเบรกนะ
ค่ะ
เราไม่ฝึกเบรกเลยไม่ฝึกแก้ไขดัดแปลงเลยเราฝึกรู้ตามความเป็นจริง
คือให้ตัวผู้รู้ดูว่าจิตมันจะปรุงแต่งอะไรต่อไปใช่ไหมคะ
มันจะปรุงยังไง นะขันธ์มันจะปรุงไงมีหน้าที่ตามรู้ลูกเดียวเลยไม่เข้าไปเบรกมัน แล้วไม่ไปช่วยมันด้วย นะไม่ต้องไปช่วยมันไม่ต้องไปเบรกมัน
ค่ะ
ไม่ต่อต้านไม่คล้อยตาม
ถึงแม้ว่าเราตอนนั้นเห็นอกุศลจิตเกิดขึ้นมาแล้ว
ขณะที่เห็นอกุศลจิตจิตเป็นกุศลเรียบร้อยแล้ว นะ
ค่ะ
พระเจ้าบอกว่าจิตเป็นอกุศลรู้ว่าเป็นอกุศลดี ถือว่าดี ของอ้อยมันยังไม่ตื่นเต็มที่นะ ดูออกไหม มันมีอะไรห่อหุ้มเคลือบแฝง สิ่งที่เคลือบแฝงมันแววแววด้วยรู้สึกไหม มันเหมือนเซรามิก ทุบทิ้งให้ได้นะ มันไปแกล้งปรุงขึ้นมา มันอยากดี มันไปแกล้งปรุงเซรามิกนี้ขึ้นมาให้ดูสวยๆดูออกยัง แล้วค่อยรู้ไปนะเดี๋ยวค่อยเปลือกค่อยแตกไปหรอก อันนี้มันไม่ใช่นะ
รู้สึกว่าใจตั้งมั่นได้ดีกว่าเดิมค่ะ แต่ว่ามีคำถามค่ะหลวงพ่อเวลานั่งสมาธิอะค่ะชอบเป็นเหมือน มันหายไปอยู่อีกโลกนึงอะค่ะทีนี้มัน เมื่อคืนนี้เป็นอีกแล้วอะค่ะหายไปพักนึงแต่เมื่อคืนนี้เป็นอีกแล้วตรงนี้จะแก้ยังไงดีคะ
หายไปไหนอ่ะ
มันบอกไม่ถูกค่ะแต่ว่าเหมือนรู้สึกตัวก็รู้สึกตัวมาแต่ว่า สักพักนึงมันก็จะเหมือนแบบ บอก
ยังรู้สึกตัวอยู่ไหมยังมีสติอยู่ไหม
ก็ได้ยินเสียงอะไรกระทบอะไรเงี้ยนะคะแต่มันเหมือนลงไปลึกๆไปอยู่
ใจมันรวมลงไปก็เป็นอย่างนั้นแหละปกติ นะพอมันถอยขึ้นมาเรามีสติรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเลย พอมันถอยขึ้นมานะอย่าไปดึงขึ้นมานะ ถ้าอยู่ๆมันรวมเข้าไปแล้วไปดึงขึ้นมาแล้วปวดหัว
ค่ะ
ให้เขาขึ้นมาเอง แต่ว่าดีที่ไม่ขาดสติคนหลายคนทำสมาธินะพอรวมลงไปแล้วขาดสติเลย เหมือนกับนอนหลับอย่างนั้นใช้ไม่ได้ไปนอนซะดีกว่าฝึกอย่างนั้นนิสัยเสีย ทำสมาธิก็ต้องมีสตินะ พวกชาววัดป่าเราต้องระวังนะ พ่อเคยเห็นมานาน สมัยก่อนไปหินหมากเป้ง สมัยหลวงปู่เทศยังอยู่ กลางคืนนะไปนั่งภาวนากันเต็มโบสถ์เลย เปิดเทปหลวงปู่ด้วยก็นั่งกัน ส่วนใหญ่นั่งแล้วเคลิ้ม อย่าให้เคลิ้มนะนั่งเคลิ้มไม่ดี จะฟังธรรมะก็ฟังให้รู้เรื่อง จะภาวนาก็ภาวนาให้มีสติเลือกเอา อย่าไปนั่งหลับตอนฟังเทศ นั่งเคลิ้มริบหรี่ริบหรี่ไม่ดีนะฝึกนิสัยไม่ดี ส่วนใหญ่พวกเราพอเปิดเทปนั่งสมาธิเราจะนั่งให้เคลิ้มไว้ ได้2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะอิ่มอกอิ่มใจว่าวันนี้ภาวนาดีขาดสติไม่ได้นะ ขาดสติคือขาดการปฏิบัตินะหลวงปู่มั่นสอนอย่างนี้เลย มีสติเมื่อไหร่ก็คือมีความเพียรเมื่อนั้นขาดสติเมื่อไหร่ขาดความเพียรเมื่อนั้น งั้นเรานั่งฟังเทปครูบาอาจารย์ไปแล้วก็นั่งรู้สึกไปรู้สึกกายรู้สึกใจดูกายดูใจของเราไป อันนี้หัดเจริญปัญญาไป หรือวันนี้จิตใจเราฟุ้งซ่านเราก็พุทโธกำหนดลมหายใจอะไรของเราให้จิตใจสงบแต่ไม่ให้ขาดสติไม่ให้เผลอตัว อย่าไปฝึกสมาธิเผลอตัวเองนะลืมเคลิ้มเหมือนหลับในอย่างนั้นไม่เอาเลยฝึกไม่ดีอย่างนั้นฝึกนิสัยเสีย อ่ะไงอีก
ก็สรุปว่าลินไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะหมายถึงว่า
ใช่แต่จิตยังตื่นไม่เต็มที่นะตอนนี้ดูออกไหม
ค่ะ แต่ก็ ดีกว่า
ดีกว่า
ค่ะ
สงบกว่าสว่างกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมสบายกว่าเบากว่า
ค่ะ
แต่ไม่เต็มที่ดูออกไหม
ค่ะ
ยังไม่เต็มที่นะ ใจมันยังไม่ถึงฐานเต็มที่ของมัน
นี่ก็ ผมรู้สึกตัวรู้สึกเลยว่ารู้สึกตัวได้น้อย น้อยลง ดูจิตใจหลงคิดกับเหตุการณ์ที่จะเจอมันอาจจะเวลาทุกครั้งบางครั้งเรามีความสุข เราก็อาจจะลืมที่จะรู้สึกตัว พอบางครั้งเรารู้สึกว่ามันทุกข์ เราก็จะจิตเราก็จะหลงกับปัญหา รู้สึกทุกข์กับสิ่งที่มันเจอ ครับ ก็ยังพยายามที่จะรู้สึกตัวอยู่บางครั้งที่รู้สึกตัวได้ ก็จะรู้สึกว่ามันดูงงๆดูมันว่างเปล่า ครับ
ก็ไม่ยากนะมาที่นี่ให้บ่อยๆหน่อย เดี๋ยวมันก็รู้สึกเองแหละ
ครับผม
ห่างครูบาอาจารย์นะมันค่อยริบหรี่ริบหรี่ไป พวกเราภาวนาตอนนี้นะมันเหมือนดาวพระเคราะห์ ยังไม่ใช่ดาวฤกษ์ ยังเป็นดาวเคราะห์นะ พอวิ่งห่างดวงอาทิตย์ออกไปนะก็แสงซีดลงซีดลงนะ แต่ต่อไปภาวนามากๆก็เหมือนดาวฤกษ์นะสว่างในตัวเอง มันเป็นอย่างนั้นแหละอยู่กับโลก
ครับผม
หัดดูไปเรื่อยๆดีแล้วล่ะ
ครับผมครับ
แต่ว่าหลักของการปฏิบัติเนี่ยแม่นขึ้นเยอะแล้ว สังเกตไหมจิตใจดิ้นรนน้อยลง ดิ้นรนที่จะปฏิบัติน้อยลง แต่อย่าปล่อยให้เฉื่อย ใจที่ดิ้นรนอยากปฏิบัตินะภาวนาไม่เป็นหรอก ใจที่หมดความดิ้นรนรู้กายรู้ใจอย่างนั้นนะถึงภาวนาเป็น โอเค
เก๋เห็นแบบจิตใจมันทำงานตลอดเวลาค่ะมันวับไปวับมาจนบางทีก็ไม่มีคำพูดไม่มีคำ ก็ จะรู้ว่า ในการใช้ชีวิตจริงๆอะค่ะพอถึงช่วงหนึ่งอะคลุกคลีน้อยอะ จะทำให้เราเจริญ ได้ชัดกว่าหรือบางทีเห็นชัดกว่า
ดีสินะ พระเจ้าสอนไม่ให้คลุกคลี
ค่ะ
สังเกตไหมอย่างมาวัดหลวงพ่อไม่ให้พูดเรื่องอื่นเลยรู้สึกไหมถ้าไปวัดอื่นพูดเรื่องอื่นได้นะไปสุมกันจุกจิกจุกจิกว่าคนโน้นว่าคนนี้นินทากันอะไรเงี้ยนะ แต่มาที่นี่หลวงพ่อไม่ให้คุย คุยเรื่องอื่นนะ ผูกขาดคุยคนเดียวไม่ให้คนอื่นคุย คุยมากฟุ้งซ่าน ยิ่งพวกมานอนวัดเนี่ยนะไม่ให้มานั่งคุยกันนะ ฟุ้งซ่านภาวนา ที่ทำอยู่ดีแล้ว ใช้ได้โอเค ชมพู เป็นไง
คราวที่แล้วมาแล้วพอกลับไปมันเหมือนมันฮึกเหิมมากเจ้าค่ะ
อืม
ก็แบบ ภาวนาด้วยความรู้สึกเหมือนที่หลวงพ่อเคยบอกว่ามันสะใจมาก
อืม
มันก็เห็นแบบ เห็นว่าจริงๆแล้วจิตเราไม่เคยเป็นกลางเลย
อืม
มัน กระทบแล้วมันก็
มันกระทบแล้วมันก็กระเทือน ยินดียินร้าย
ยินดีร้ายยินดีแล้วเราก็รู้ตรงเนี้ยเจ้าค่ะ
รู้ไปเรื่อย รู้ไปเพื่อให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราหรอกมันทำงานของมันเองนะ มันจะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เลือกกระทบของมันเองเราเลือกไม่ได้ กระทบแล้วจะยินดีหรือยินร้ายเราก็เลือกไม่ได้นะเนี่ยตามดูไป
มันก็เหมือนกับมันมีเหตุแล้วมันก็เกิดมัน พอมันถูกกระทบมันก็เกิดแบบนี้แบบนี้
ดูไปเรื่อยนะจน
แล้วมันก็เหมือน
เห็นไม่ใช่เราหรอก
เจ้าค่ะแล้วมันก็เห็นว่า จิตใจจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่อ่อนแอมาก มันหนีทุกข์ตลอดเวลามันดิ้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 นหนีทุกข์ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
มันดิ้นหนีทุกข์มันดิ้นหาความสุข
เจ้าค่ะ
มันถึงต้องทำงาน ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ดิ้นหนีทุกข์ไม่ดิ้นหาความสุขนะมันก็ไม่ทำงาน นี่ทำไมมันถึงต้องดิ้น หนีทุกข์ดิ้นหาความสุข เพราะมันสำคัญมั่นหมายว่ามันคือตัวเรา งั้นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดคืออวิชชาเราไม่รู้ความจริงจิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอกเราไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราขึ้นมาไปยึดถือว่าเป็นตัวเราขึ้นมา ก็อยากให้มันสุขอยากให้มันพ้นทุกข์ก็พามันดิ้นไปเรื่อย ยิ่งดิ้นยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งดิ้น นะสัตว์ในโลกคล้องอยู่ตรงนี้เอง ยิ่งดิ้นแล้วยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ยิ่งดิ้นนะ ส่วนมากก็ดิ้นไปหาความสุขทางโลกโลกตอบสนองกิเลสแล้วรู้สึกจะมีความสุขแต่พอได้มานะก็ไม่สะใจต้องดิ้นอีก หรือพวกเข้าวัดเข้าวาฝึกทำความสงบนี่เพื่อตอบสนองกิเลสตัวนี้แหละ เพื่อเราจะได้มีความสุขเลยอุตส่าห์เข้าวัดภาวนาก็เพื่อให้เรามีความสุข ไม่สามารถละความเห็นผิดว่าจิตเป็นเราได้ไม่สามารถละความยึดถือในตัวจิตได้ งั้นการปฏิบัติจะเป็นแค่ลูบๆคลำๆไปเรื่อยๆแหละ นะไม่เข้าเป้าสักทีถ้าไม่เข้ามาที่จิตนะไม่ได้เป้าหรอก หลวงปู่เทศถึงขนาดสอนนะบอกว่าถ้าภาวนาเข้าถึงจิตถึงใจถึงจะได้แก่นสารของการปฏิบัติ ถ้าภาวนาไม่ถึงจิตถึงใจตัวเองนะรู้ไม่เท่าทันจิตใจตัวเองนะยังอยู่ผิวๆนะเปลือกๆปฏิบัติลูบๆคลำๆไปเรื่อยแหละ นะเช่นทำยังไงจิตจะสงบนะ วันนี้ทำสงบเนี่ยพรุ่งนี้ฟุ้งอีกมาทำอีก ลืมนึกไปว่าทำไมต้องให้จิตสงบ จิตสงบเพราะรักตัวเองนั่นแหละเพราะว่ายึดถือว่าจิตคือตัวเราอยากให้มันดี นี่เป็นวิธีของคนดีนะ วิธีของคนชั่วก็วิ่งหาอารมณ์ภายนอก วิธีของคนดีก็คือมาสำรวมจิตสำรวมใจเข้ามา ส่วนวิธีที่พระพุทธเจ้าค้นพบนะหันหน้ามาเรียนรู้จิตใจตัวเอง รู้ลงมาในกายรู้ลงมาในใจนะเพิกกายออกไปแล้วก็มาถึงจิตถึงใจบางคนดูเข้าที่จิตได้เลยก็ดู บางคนดูเข้ามาที่จิตไม่ได้ดูกายไปก่อนกายเป็นบ้านของจิตวันหนึ่งรื้อบ้านออกไปนะเห็นเจ้าของบ้าน พอมาเห็นถึงตัวจิตตัวใจรู้เลยโอ้ตัวนี้เองดิ้นรนแส่สายหาความทุกข์ตลอดเวลา ทำไมดิ้นรนแส่สายหาความทุกข์มาใส่ตัวเองเพราะมันอยากมีความสุขนะแต่มันมีความสุขอยากด้วยวิธีที่โง่โง่ แต่เกียกตะกายหาความสุขเข้าไปแต่ว่าได้มาคือความทุกข์ พระเจ้าสอนเราเข้ามาดูจนเห็นความจริงในกายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรานะดูเข้ามาตัวนี้นะถึงจะตัดการดิ้นรนนี้ขาดออกไปได้ในวันหนึ่ง งั้นจิตใจต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนหาความสุขไม่ได้เลยตลอดชีวิต เชิญไปทานข้าวไปหมดเวลา เดี๋ยวค่อยถามต่อ